หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ สี่สิบสอง ได้ดำเนินการขับเคลื่อนโครงการสูงวัยหัวใจรักสถาบัน ตามเจตนารมณ์ของพลเอกณรงค์พันธ์จิตแก้วแท้ ผู้บัญชาการทหารบก และพลโทเกรียงไกรศรีรักษ์ ผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ เพื่อเสริมสร้างความเข้าใจต่อผู้สูงอายุ ผู้นำศาสนา ผู้นำกลุ่มสตรี เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จัดกำลังพลชุดปฏิบัติการกิจการพลเรือน ร่วมกับกลุ่มมวลชนจิตอาสา เข้าดำเนินกิจกรรมตามโครงการผู้สูงวัยหัวใจรักสถาบัน ณ มัสยิดนูรุนอิซาน หมู่ที่สอง บ้านศาลาบูดี ตำบลสกำ อำเภอมายอ จังหวัดปัตตานี โดยมีการจัดกิจกรรมให้ความรู้เพื่อสร้างจิตสำนึกความรักชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์การจัดกิจกรรมนันทนาการ เสริมสร้างความสัมพันธ์ระหว่างทหารกับผู้สูงอายุ ผู้นำกลุ่มสตรี การบรรยายประกอบสื่อวิดีทัศน์ เผยแพร่พระราชกรณียกิจของสถาบันพระมหากษัตริย์ ที่ได้พระราชทานความช่วยเหลือประชาชน ในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้
นึกถึงแผ่นดินรัชกาลที่เก้าบ้าง ถ้าเราคิดเรื่องนี้ได้ หลายๆอย่างจะตอบปัญหา ว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าเราสมเด็จพระพันปีหลวงท่านทำอะไรมาบ้าง เราไปศึกษาดูสิ เราจะได้คำตอบอะไรที่เราอาจจะยังไม่ได้มาก่อนก็ได้
หลังจากจัดกิจกรรมณมัสยิดในพื้นที่แล้ว หน่วยได้นำผู้เข้าร่วมกิจกรรมเดินทางไป ทัศนศึกษาเปิดโลกทัศน์ในพื้นที่ อำเภอบาเจาะ จังหวัดนราธิวาส ณ มัสยิดวาดินฮูเซน ตะโละมาเนาะ หรือมัสยิดสามร้อยปี ร่วมละหมาดพร้อมทั้งเรียนรู้การทนุบำรุง ศาสนาอิสลามของสถาบันพระมหากษัตริย์ หลังจากนั้นเดินทางไปน้ำตกปาโจ อุทยานแห่งชาติบูโด สุไหงปาดี ศึกษาประวัติศาสตร์การเสด็จประพาสน้ำตกปาโจ ของสถาบันพระมหากษัตริย์
เราขอขอบคุณโครงการสูงวัยหัวใจรักสถาบัน เราจะพวกเราจะมีไม่มีการแบ่งแยกศาสนา และก็ไม่สนับสนุนการ ก้าวล่วงสถาบันค่ะ เราจะรักสถาบันอย่างนี้ตลอดไปค่ะ
ขอบคุณฐานพรานสี่สองที่จัดกิจกรรม สูงวัยรักสถาบันในวันนี้ สิ่งที่พวกเราต้องการคือ อยากให้ในหลวงเสด็จมาประทับภาคใต้เหมือนเดิม เพราะพวกเรารักในหลวงค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ผลจากการดำเนินการผู้สูงอายุ ผู้นำกลุ่มสตรี มีความเข้าใจในพระราชกรณียกิจ ที่สถาบันพระมหากษัตริย์ ได้พระราชทานความช่วยเหลือประชาชน ในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ ผ่านโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ และสามารถนำความรู้ที่ได้รับไปถ่ายทอด สืบสานความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ ให้กับบุตรหลานและบุคคลในครอบครัวได้เป็นอย่างดี